เสริมหน้าอกไป 1 เดือนนะ เป็น Motiva Ergonomic แบบนี้เลยค่ะ แบบมีชิปนั่นเองคุณผู้ชม ขนาด 400 ซีซีจัดตัวท็อปนะ ใส่เทคนิคกรวยเทคนิคแผลสวยทุกอย่างที่เป็นตัวท็อป อยู่ในคุณผู้หญิงเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ Body Movement ของเขาเนี่ยเคลื่อนไหวตามสรีระของคุณผู้หญิงจริง ๆ นะ ถ้าใครอยากได้ซิลิโคนหน้าอกที่มีความเป็นธรรมชาตินะ แนะนำเลยจ้ะ Motiva Ergo นะ ต้องบอกเลยว่าเคสนี้คุณผู้หญิงสวยมาก ก็รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น แต่งตัวก็สวยมากขึ้นนะ ต้องบอกว่าหุ่นคุณผู้หญิงทำให้ดูทรวดทรงสรีระสวยงามมาก หน้าอกก็เป็นหน้าอกแบบนี้เลยคุณผู้ชม หน้าอกหย่อนคล้อยไม่มีเนินนมนั่นเองค่ะคุณผู้ชม นี่คือภาพก่อนทำนะ อันนี้คือเมื่อ 1 เดือนที่แล้วคุณผู้ชม เนินหน้าอกเนี่ยค่อนข้างแห้งเลยทีเดียว เพราะว่าคุณผู้หญิงมีน้องมาแล้วนั่นเอง ปัญหาแบบนี้พบเจอได้บ่อยนะทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยไม่มีความมั่นใจในเรื่องของการใส่เสื้อผ้านะ ขนาดซิลิโคนใหญ่ถึง 400 ซีซีแต่แผลเล็กมากจริงๆ คุณผู้ชม โอ้นี่คือแผลเสริมหน้าอก 1 เดือนเท่านั้น คุณผู้ชมคิดภาพตามนะ ใส่ซิลิโคนใหญ่ขนาดนี้นะ 400 ซีซีเนี่ย เข้าไปในช่องแค่นี้เข้าไปในโพรงช่องแค่นี้แล้วแผลเรียบเนียนไม่เป็นรอยเย็บรอยตะเข็บตะขาบเลยคุณผู้ชม แผลเรียบเนียนมาก สำหรับใครนะที่สนใจการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกอยากมีน้องนมสวยๆแบบเคสนี้นะคะ แล้วก็แผลสวยแบบนี้อยู่ที่บริเวณฐานพับนมพอดีสำหรับคนที่สนใจราคาเริ่มต้น 45,900 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถทัก inbox ตอนนี้ได้เลยคุณผู้ชม